TikTok ไม่ได้ผิดและมันไม่เคยสัญญาว่าจะทำให้ใครรวยด้วย ปัญหาที่แท้จริงนั้นก็คือคนจำนวนมากที่เดินเข้ามาใน TikTok ระบบนี้ด้วยความเข้าใจผิด คิดว่ามันคือโอกาสครับ คิดว่ามันคือทางลัด คิดว่ามันคือพื้นที่สำหรับคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยที่จะสามารถสู้กับทุนใหญ่ได้อย่างยุติธรรม แต่ความเป็นจริงครับที่ TikTok คือแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเนี่ยเพื่อดึงดูดความสนใจของคนนะของมนุษย์เนี่ยเป็นหลักเลย แพลตฟอร์มนี้อาจจะไม่ได้ต้องการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของใครนะครับ ย้ำก่อนเราเข้ามาหารายได้ได้ แต่มันไม่เคยบอกว่าจะทำให้ชีวิตมั่นคงนะ อันนี้คนละเรื่องครับ เพราะว่าในการขายของการทำคอนเทนต์ การสอนหาเงิน ล้วนเป็นเพียงกิจกรรมหนึ่งเท่านั้นครับที่มันอนุญาตให้ทำได้ใน TikTok อย่างไรก็ตามหากคุณสามารถทำให้คนเนี่ยอยู่ในแอป TikTok ได้นานมากยิ่งขึ้น นั่นแหละครับคือจุดที่ TikTok ชอบมากที่สุดและเมื่อคุณเข้าใจจุดนี้คุณก็จะเริ่มมองเห็นฮะด้านมืดที่มันดันซ่อนอยู่แทบจะทุกซอกทุกมุมของในระบบนี้เลย ตั้งแต่วันแรกที่เราได้เริ่มเดินเข้ามาในนี้ เพราะว่าในครั้งแรกเนี่ยที่เราได้เดินเข้ามาเราจะมักรู้สึกว่าโหโลกนี้มันใจดีมากเลยอะลงคลิปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นวิวขึ้นง่าย คนทักมาเร็ว คอมเมนต์ก็มาไลค์ก็มี มีคนบอกว่าทำต่อไปปังแน่นอน นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแต่ว่ามันอยู่ในช่วง onboarding ของระบบเท่านั้นเอง คือเป็นช่วงแรกๆที่แพลตฟอร์มต้องการให้คุณเชื่อว่าที่เนี่ยเปิดโอกาสให้กับทุกๆคน เพื่อแลกกับสิ่งเดียวก็พอละ เวลาและพลังชีวิตขอแค่นี้พอ คนขายหน้าใหม่ คนทำคอนเทนต์ใหม่ คนอยากหาเงิน นั่นคือทรัพยากรที่มีมูลค่ามากที่สุดครับ หากเรียกคนเหล่านี้มาได้ ที่เหลือเดี๋ยวคนจะหลั่งไหลและปากต่อปากกันไปเอง เพราะว่าตราบใดก็ตามหากคนที่เข้ามายอมทุ่มทุกอย่างโดยที่ไม่คิดถึงต้นทุนเลย คุณอัดคลิปตอนดึกตัดต่อจนถึงเช้า ไลฟ์กันแบบทั้งวัน สามสี่ ชั่วโมง หรือบางคนทั้งวันเลยครับ เพราะคุณเชื่อว่ามันดีแน่นอนหลังจากที่ทำต่อต่อไป แต่หลังจากที่ผ่านไปช่วงหนึ่ง ระบบมันก็จะเริ่มเปลี่ยน ให้จากคำที่รู้สึกว่าได้มาง่ายๆในช่วงแรกนะ กลายเป็นต้องเร่ง จากโอกาสกลายเป็นการแข่งขันจากที่ต้องลองผิดลองถูกจะกลายเป็นการกดดันโดยที่เราไม่สามารถอธิบายอะไรได้ใดๆทั้งสิ้นครับ และสำหรับในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงด้านมืดของ TikTok กันบ้างดีกว่า ด้านมืดแรกนั่นก็คือ มันไม่ได้ให้คุณเติบโต แต่มันให้คุณวิ่งและวิ่งอย่าหยุดด้วยนะ ถ้าหากคุณหยุดลงคลิปเมื่อไหร่ หยุดไลฟ์เมื่อไหร่ หยุดพักเมื่อไหร่ คุณจะเริ่มรู้สึกได้โดยทันทีว่าทุกอย่างที่ทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะหายไปเลยโดยทันที คือทำแล้วห้ามหยุดโดยเด็ดขาดเดี๋ยวก็มีคนบอกว่า เฮ้ยไม่สิ อย่างอื่นน่ะก็หยุดได้อ่ะผมยกตัวอย่างเช่นอย่าง YouTube ก็ได้หรืออย่าง Shopee ก็ได้ครับ อย่าง YouTube เนี่ยถ้าเราทำไปแล้วอ่ะเป็นแพลตฟอร์มแบบที่ดูคลิปยาวๆ ลงไปเหอะ เดี๋ยวมันถ้าบางอันเนี่ยเป็นคลิป Evergreen คนก็จะกลับมาดูได้ หรือว่าเป็นอย่าง Shopee ครับ หากวันนี้คุณไม่ได้ไลฟ์เนี่ย แต่ถ้าสินค้าคุณติดหน้าแรกได้แล้วนะ คุณก็ยังสามารถขายได้อย่างนั้นแบบเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่กับ TikTok นะครับ ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกันเลย ดังนั้นหมายความว่าในการที่คุณจะเข้ามาคุณต้องเข้าใจเป็นอย่างแรกเลยว่าความสม่ำเสมอคือหัวใจที่สำคัญที่สุดในแอป TikTok นะครับผม ด้านมืดที่สองครับ TikTok ไม่ได้วัดจากคุณค่าที่แท้จริงนะ แต่วัดจากความสามารถในการดึงอารมณ์ต่างหาก คือแพลตฟอร์มสำหรับ TikTok ครับเหมาะอย่างมากหากใครที่สามารถดึงลูกค้าให้อยู่ได้นานเมื่อกี้ได้แจ้งไปแล้ว ดังนั้นหมายความว่าหากคุณทำให้เขาดูคลิปคุณจนจบ อยู่ได้นานมากแค่ไหน ต่อให้สินค้าไม่ดีเท่าในคลิปที่คุณพูด ความจริงใจอาจจะไม่มีด้วยซ้ำในบางท่านนะครับ มีคนทำนะ คือสินค้ามันก็ไม่ได้ดีหรอก แต่ว่าคุณมีวิธีในการดึงให้คนอยู่ได้ ตราบใดที่คุณทำได้ครับ ร้านพูดเก่งเล่นใหญ่ทำให้คนหัวเราะ โดยที่อาจจะไม่ต้องลงลึกเกี่ยวกับสินค้าเลยก็ได้ นั่นคือคนชนะนะครับ หากคุณเข้าใจในจุดนี้ได้ ดังนั้นหมายความว่า TikTok การขายของไม่ได้จำเป็นที่คุณจะต้องขายของที่ดีที่สุดก็ได้ เอาของแค่ที่มันพอไปได้กับราคาของมันก็พอแล้ว และคุณก็ทำยังไงก็ได้เพื่อดึงคนเหล่านี้มาให้ได้ โดยการอาจจะขายหัวเราะก็ได้ หรือขายอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ที่คนดูแล้วคุณจะต้องหยุดดู นั่นแหละครับ คุณก็มีทางขายได้แล้ว อายกตัวอย่างเช่นก็ได้ เอาแบบง่ายๆเลย บางคนเนี่ยมาเล่าเรื่องของตัวเอง แต่ว่าระหว่างเล่าอยู่อาจจะทาลิปทาแป้งทานู่นนี่นั่นอยู่ก็ตาม ก็มีนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าลิปเหล่านั้นไม่มีอย.หรืออะไรนะ ไม่ได้พูดแนวนั้นนะ แค่ยกตัวอย่างเฉยๆครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือบางคนก่อนที่จะเริ่มขาย ผมไม่ทราบนะครับว่าหลายๆคนเป็นกันหรือไม่ เพราะก่อนที่จะขายนั้นส่วนใหญ่เราต้องดูค่าคอมกันก่อนใช่ไหมครับ กี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และผมอยากย้ำก่อนนะ ของที่ดีเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะครับ นี่คือย้ำไปเลยนะ ส่วนใหญ่ของที่เรียกว่าจีนเนี่ยต้องการที่จะบุกตลาด เขาจะให้เปอร์เซ็นต์เยอะ แต่มันไม่ได้การันตีว่าดี ซึ่งของดีส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์แค่ หนึ่งถึงสาม เท่านั้นเอง นี่คือของดีนะครับ ของดีส่วนใหญ่จะอยู่ใน rate เท่านี้จริงๆ ดังนั้นหมายความว่าไอ้ที่เราเอามาขายกันเนี่ย ส่วนใหญ่เราดูค่าคอม และเวลาที่คอร์ส เอ่อ มีโค้ชสอนเนี่ย เราจะได้ยินมาโดยเสมอว่าควรหาขั้นต่ำแบบขอราคาขอมีมูลค่าครับ เพราะเวลาขายทีเนี่ยเราจะได้กำไรเยอะๆ หรือต่อชิ้นเนี่ยเอาสัก สามสิบ บาทหรือ ห้าสิบ บาทขึ้นไป โดยคำถามมันกลับกันครับ คือใน TikTok ครับ เขาต้องการทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้คนน่ะอยู่แอปให้นานที่สุด อันดับต่อไปก็คือว่าของที่เราจะขายเนี่ย เราควรเริ่มจากเอาของอันไหนที่เราคิดว่าดีที่สุดแนะนำหรือไม่ แต่หัวข้อมันกลับกันนะ เวลาที่คนสอนมีนะครับ มีแล้ว ก็คือว่าอย่าดูที่สินค้าให้ดูที่ราคาก่อน อันไหนราคาทำแล้วคุ้ม คุ้ม คุ้มทุนกับการที่เราจะต้องไปเสียเวลาในการทำครับ ดังนั้นเนี่ยคำถามตั้งต้นมันไม่เหมือนกัน แล้วคุณจะคิดว่าของที่คุณซื้อมันจะตรงเหรอครับ ซึ่งมันยากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ของขายดีแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยมาก อัน หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เผื่อบางคนจะงงครับ ก็คือของ หนึ่งร้อย บาทคุณได้แค่ร้อยเดียวครับ และของส่วนใหญ่ที่ขายดีต่ำร้อย แปลว่า หนึ่ง ชิ้นเนี่ยคุณจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทเต็มที่ ส่วนใหญ่นะ ยกเว้นบางคนว่าทำได้ดีมากๆ ลง หนึ่ง ทีขายออกเป็นพันชิ้น อันนั้นโอเคครับ แต่มันสู้กับว่าคนขายชิ้นละกำไร สามสิบ บาท สามสิบ ชิ้นไม่ได้ครับ พันชิ้นกับ สามสิบ โอกาส สามสิบ ชิ้นมันได้ง่ายกว่านั่นเอง และด้านมืดถัดมาครับ อันที่สาม TikTok ทำให้ต้นทุนของการขายเนี่ยมีโดยที่มองไม่เห็นด้วย เพราะว่าไม่มีใครบอกครับว่านั่นคือความเครียดฮะ คือค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องใช้ในทุกๆวัน เนื่องจากว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่คอนเทนต์ ดังนั้นหมายความว่าก่อนที่คุณจะลงอะไรบางอย่าง เราต้องรีดความคิดของเราลงคอนเทนต์ให้ได้ในทุกๆวัน โดยที่เรื่องนี้ไม่มีใครบอกนะครับ แล้วก็ในการไลฟ์เนี่ย สมมุตินะว่าวันนี้คุณป่วย ก็ไม่มีใครมาจ่ายค่ารักษาตรงนี้ให้ด้วยนะฮะ เพราะบางคนไลฟ์กันแบบแทบจะทั้งวี่ทั้งวัน เสียงแหบ คอแห้ง ส่วนนี้ก็ไม่มีใครช่วยคุณได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าคนขายจำนวนมากอาจจะไม่ได้พังเพราะสินค้าขาดทุนนะ แต่พังเพราะว่าคนทำนั่นแหละหมดแรงไปก่อน อันดับที่สี่ครับ นี่คือด้านมืดถัดมานะ การแข่งขันที่ไม่เคยยุติธรรมตั้งแต่แรก แต่แอปนี้ดันไม่ได้บอกซะด้วย ทุกคนครับมีความเท่าเทียมกัน และสังคมเราเนี่ยชอบเหลือเกินพูดว่าทุกคนต้องเท่าเทียม ซึ่งความเท่าเทียมเอาความเป็นจริงของโลกมันไม่เคยมีนะ เพราะว่าตามจริงแล้วเนี่ย คนที่มีทีม มีงบ มีสต็อก มีต้นทุน มีเวลาทั้งวัน จ้างคนมาไลฟ์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถามจริงๆเดี๋ยวครับ ยังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้ว กับบางคนเนี่ยทำงานมาทั้งวันไม่ว่า หลังกินข้าวเสร็จสองทุ่มมานั่งไลฟ์ยันสี่ทุ่ม นี่คือเวลาที่ว่างแค่สองชั่วโมง กับอีกคนจ้างอีกคนไลฟ์ได้ทั้งวัน ระบบนี้ไม่เคยบอกนะครับว่าคุณกำลังแข่งกับใคร มันแค่ปล่อยให้คุณนั่นแหละลงสนามไปก่อน แล้วดูว่าใครรอด คนนั้นแหละรอด และนี่แหละครับ คือด้านมืดของ TikTok อันดับต่อไปครับ อันที่ห้า คือโลกคนสอนหาเงินที่เติบโตใน TikTok โค้ชสอนนั่นแหละครับ ที่คนเหล่านี้มักจะบอกกับคนขายครับ ขายฝันไปเลย เฮ้ย ตอนนี้ affiliate ได้เป็นแสนนี่ได้เป็นหมื่น เอายอดมาให้ดูฮะ คนสอนจำนวนมากไม่ได้โกหกนะ แต่พวกเขาเล่าแต่ด้านที่สำเร็จเท่านั้น เพราะว่ามันมีด้านที่พังและขายไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเหรียญมันมีสองด้าน และผมก็ไม่ได้บอกว่าเขาทำไม่ได้นะ แต่มันมีสองด้านฮะ ระบบนี้สร้างแรงจูงใจให้คนที่ประสบความสำเร็จในช่วงสั้นๆ เมื่อกี้เลยบอกไปตั้งแต่แรกครับ พอเขาทำได้เขากลายเป็นผู้สอนโดยทันที โดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยว่าความสำเร็จที่เขามีอยู่ตอนนี้ยั่งยืนจริงๆหรือไม่ คนดูจึงเห็นแต่ยอดขายแบบวันต่อวันวันต่อวันฮะ เห็นแดชบอร์ดครับ และเห็นคลิปเป็นจำนวนมากที่แบบมันปังมากๆ แต่ยังไม่ได้เห็นต้นทุน ไม่เห็นทีม ไม่ได้เห็นเงินว่ายิง ad เข้าไปไหม และก็ไม่ได้เห็นคนจำนวนมากที่ทำตามแล้วอ่ะ เงียบหายไปกี่คนด้วย อันดับต่อไปคือเกี่ยวกับการสอนหาเงินกันบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันผลักความเสี่ยงทั้งหมดให้กับผู้เรียนไปเลย หากคุณรอดคุณเก่ง ถ้าไม่รอดคุณขยันไม่พอ หรือว่าบางทีอาจจะโทษด้วยว่าคุณไม่ได้ทำตามแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าคุณจะ copy อีกคนหนึ่งมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะขึ้นตามนะครับ เพราะเนื่องจากหน้าไม่เหมือนกัน เสียงไม่เหมือนกัน ท่าทางไม่เหมือนกัน สมมุติว่าวันนี้ผมเอาบทพูดบทหนึ่งมาให้ ห้า คน คุณเชื่อไหมครับว่า ห้า คนนี้จะมีแค่คนเดียวที่ขึ้นเท่านั้น ดังนั้นหมายความว่าถึงแม้ว่าจะมีคนทำตาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะขึ้นนะครับ ดังนั้นหากวันนี้มีคนบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วขึ้นสิ นั่นคือเขาทำได้ไปแล้ว พอทำได้ไปแล้วระบบมันจะฟิกและล็อกไปแล้วครับ เท่ากับว่าคอนเทนต์อะไรที่คุณคิดขึ้นมา แล้วถ้ามันใหม่ แล้วถ้ามันดูดี แอป TikTok มันใช้ เอ ไอ อัลกอริทึมในการจับพอมันรู้แล้วว่า อ๋อ อันเนี้ยแก่นเนี้ยของคนเนี้ย เข้าใจเขาว่าแก่นด้วยนะครับ แก่น อ่ะ เดี๋ยวผมพูดเรื่องนี้แวะเล็กน้อยฮะ เผื่อบางคนจะนึกภาพไม่ออก คำว่าแก่นในที่นี้ วันนี้คุณเห็นคนใน TikTok เช่นนะ วันนี้มันมีอยู่แอปหนึ่ง อ่า คนหนึ่งแล้วกัน ชื่อมอสครับ คือเขาเป็นแนวแบบสอนเด็กฝึกงานอ่ะ อ่า เรียกว่ามี มีคนมาสัมภาษณ์งานสิ อ่า นั่นแหละ คนมาสัมภาษณ์อ่ะจะเปลี่ยนหน้าเรื่อยๆเลย แล้วเขาก็จะคอยสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเรื่อยๆ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือแก่น ดังนั้นหมายความว่าทุกคลิปที่เขาจะลงเนี่ย มันจะเป็นแนวสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ยตลอด แต่แบบมีเรื่องตลกตลกเข้ามาให้เราได้สนุกกัน นั่นแหละครับ คือแก่น หรือจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เต้นครับ พอเข้ามาหรืออ่ะมีเต้นด้วยเนาะ หรือว่าจะมีในส่วนของถ่ายเป็นละครนะครับ ที่มีหนวดอ่ะ อ่ะนั่นแหละ พอเข้ามาเราก็จะเจอเขาแต่แบบนั้น ดังนั้นหมายความว่าทุกคนที่เข้ามาดูในช่องช่องนี้ ทุกครั้งก็จะนึกได้ว่า อ๋อ จะมาแนวนี้แหละ คนคาดหวังว่าจะเจออะไร แค่ว่ามันเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนแต่ละฉาก แค่นั้นเอง หรือจะมีลุงครับ คนไม่ใช่หุ่นยนต์ อันนั้นก็ได้เหมือนกันครับ เพราะเข้ามาในทุกคลิป ก็คนไม่ใช่หุ่นยนต์ ก็คือจะตีอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าแค่เปลี่ยนทำนอง แค่นั้นเอง เท่ากับว่าอันนี้คือแก่นครับ ถ้าหากคุณมีแก่นตรงนี้ครับ และมันแน่นมากพอ เขาจะนับแค่คนคนแรกเท่านั้น ดังนั้นหมายความว่ามีอีกคนนึงทำต่อๆไป อาจจะขึ้นก็ได้ แต่มีสิทธิ์ที่ยากมากๆครับ เพราะคนแรกเอาไปแล้วนั่นเอง นี่คือเรื่องแก่นนะครับ ผมเลยต้องเสริมให้หน่อย ดังนั้นเนี่ยหากแก่นเนี้ยมันโดนจับไปแล้วอ่ะ เท่ากับว่าคนอื่นทำต่อมันก็จะยากได้แล้วนั่นเองนะครับผม ด้านมืดต่อไปครับคือการ affiliate ครับ หรือว่าพวก creator ทั้งหลายฮะ ที่ดูเหมือนกับว่าเฮ้ยแม่งเปิดกว้างมากๆครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหัวข้ออันเนี้ยมันกินแรงคนจำนวนมากโดยที่ไม่รู้ตัวด้วย เพราะว่าคนทำคลิปมาขายของเนี่ยทั้งที่ไม่เคยจับสินค้าจริงๆเลยเนี่ยมันก็มีคนส่วนใหญ่ครับที่มาทำเพราะหวังแค่ค่าคอมเฉยๆเลย เขาแค่ต้องการผลิตคอนเทนต์มหาศาลเพื่อให้ได้ยอดฮะ ดังนั้นมันจะมีน้อยคนมากๆที่รวย เพราะว่าคนส่วนใหญ่ได้แค่พอรู้สึกว่าพอมีหวังเท่านั้น และความหวังเนี้ยคือทรัพยากรที่ถูกใช้ไปแบบเรื่อยๆ โดยที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันซะด้วยครับ ด้านมืดต่อไปครับคือ TikTok ทำให้คนเข้าใจว่างานนี้คืออิสระ หลายคนหนีจากงานประจำมาเป็นนายตัวเองด้วย แต่สุดท้ายกลับถูกผูกนะกับยอดวิวฮะ ผูกกับตารางที่ต้องโพสต์ ผูกกับอัลกอริทึมที่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกก่อนนะครับว่างานประจำเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหนึ่งก็ก็ยังดี แต่บางงานก็ไม่มีเลยใช่ไหมครับ ส่วนงานไหนที่มันไม่มีเลยอ่ะงาน TikTok เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกัน แต่มันต่างกันตรงที่ว่า TikTok จะต้องมีคอนเทนต์ให้ลงอยู่ที่ตลอดเวลา การหายไปจึงการหายไปจากระบบครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ทำกันไม่ไหวนั่นเอง ด้านมืดที่เจ็บมากนั่นคือการเปรียบเทียบที่ไม่รู้จบนี่คืออันสุดท้ายครับ คุณจะเห็นบางคนไปได้ดีมากๆ หลักล้าน หลักแสน โดยที่คุณน่ะไม่เคยเห็นคนที่พังเลยอ่ะ ทำไมเห็นแต่คนที่สำเร็จล่ะ เพราะว่าแอปเนี้ยมันเอามาบอกแล้วยังไงล่ะครับ มันจะบอกแต่ด้านที่ดีเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมในวันนี้พอเข้าไปจะเห็นอุ๊ย affiliate คนนี้ขึ้นคนนี้ขึ้นคนนี้ขึ้นครับ เพราะว่าแอปอ่ะมันจงใจให้เป็นอย่างนั้นเลยต่างหาก และคุณสังเกตดีๆ มันจะไม่ยิงเลย วันนี้ทำเราแย่ ซึ่งมีคนบอกนะครับ มีช่องบอกนะครับ แต่ไม่มีช่องไหนขึ้นเลย เพราะเป็นช่องที่ TikTok เกลียดที่สุด หากว่าวันนี้เข้ามาแล้วมีแต่มุมว่าไม่ดีไม่ดีไม่ชอบไม่ชอบ พอคนเห็นมากๆเข้าเนี่ย เรียกว่าเป็นคล้ายๆกับปากต่อปากก็ได้ครับ พอเป็นอย่างนั้นมากมากขึ้นไปเรื่อยๆ คนก็จะเริ่มไม่ใช้งาน TikTok กันมากขึ้นไปเรื่อยๆโดยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ เพราะเนื่องจากว่าวันนี้คนเข้ามาหาเงิน คนหาเงินทีนี้ขายแบบไหนก็ว่ากันไป จะขายหัวเราะ ขายความโกรธ ขายคอนเทนต์ แต่ก็มีคอนเทนต์ลงยังไงล่ะครับ แต่ถ้าวันนี้ไอประตูแรกเนี่ยมันไม่ผ่านอ่ะ ก็คือเข้ามาแล้วมีแต่แย่แย่แย่เจ๊งเจ๊งเจ๊งอ่ะ หลังจากนั้นก็จะไม่มีใครผลิตคอนเทนต์ออกมาเลยนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจครับ และนี่มันคือด้านมืดของ TikTok นั่นเอง และแน่นอนก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงครอบคลุมทุกๆประเด็นนะ อันนี้ผมแค่จับหัวข้อใหญ่ๆ ผมเอามาบอกแค่นั้นเอง ซึ่งนี่คือทั้งหมดในด้านมืดของ TikTok และบอกก่อนว่าผมไม่ได้บอกว่าแอปมันแย่นะครับ ซึ่งมันออกแบบมาแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วต่างหาก และประเด็นที่สำคัญที่สุดคือหากคุณเข้าใจ ในกติกาของ TikTok นะ วันนี้คุณจะได้รู้ว่าคุณควรทำตัวอย่างไรกับมันมากกว่า ไม่ใช่ทุ่มทั้งชีวิตลงไป เพราะแพลตฟอร์มนี้ไม่ได้บอกว่าใครจะสามารถยั่งยืนได้นะครับ เดี๋ยวหลายๆคนบอกว่า เอ้าก็นี่ไงคนนี้ก็รวย คนนู้นก็รวย คือที่คุณเห็นเนี่ยมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ เพราะคนส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ส่วน TikTok ควรทำยังไงให้คุณมีตัวตนมากที่สุด ผมก็จะบอกว่าวันนี้ไม่ไม่ได้เริ่มจากการขายของครับ เริ่มจากการสร้างตัวตนครับ โดยคุณจับมาหนึ่งแก่น แก่นของคุณคืออะไร คุณเน้นที่แก่นนั้นไปเลย พอภาพจำคุณชัดมากพอ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าหากมีคนดูคุณมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ คุณค่อยขายในวันนั้น หรืออาจจะมีสปอนเซอร์มาก็ได้ ดังนั้นถ้ากับว่าวันนี้หากคุณจะเข้ามาและหาของขายแบบเปอร์เซ็นต์เยอะๆ บอกเลยครับว่ายากมาก ยากโคตรๆด้วยนะครับ ดังนั้นดีที่สุดคือการสร้างตัวตนต่างหาก หลังจากนั้นเวลาขายของคุณจะไม่ผูกกับเปอร์เซ็นต์อีกต่อไปฮะ เพราะว่าจะมีคนเสนอของมาขายให้คุณ จากนั้นคุณคุยดีลเอาเลยว่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุยดีลหลังร้านไปเลยครับ เพราะว่าการทำแบบนี้จะทำให้คุณอยู่รอดมากกว่า แต่สิ่งที่มันร้ายแรงที่สุดและเลวร้ายมากๆ นั่นก็คือวันไหนล่ะครับที่จะมีสปอนเซอร์วิ่งเข้ามาหาคุณ นี่คือจุดที่ไม่มีใครตอบคุณได้ครับ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยไปแล้ว หนึ่ง ปี สอง ปี บางคนเร็วหน่อยอาจจะ หก เดือนก็ได้ สุดท้ายมันอยู่ที่คอนเทนต์ครับว่าคอนเทนต์คุณเป็นแบบไหน และวันนั้นถ้าหากคุณได้จริงๆ เนี่ยแหละฮะคือจุดที่ยากที่สุดใน TikTok วันไหนที่จะมีสปอนเซอร์เข้ามาครับ